บี สอง Spirit เครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนและภารกิจทิ้งระเบิดที่น่าจดจำ บี สอง Spirit หรือที่รู้จักกันในชื่อ Steel Bomber เป็นหนึ่งในเครื่องบินทิ้งระเบิดที่ล้ำหน้าที่สุดของโลก ถูกพัฒนาโดยบริษัทนอร์ทรอปกรุนแมนสหรัฐอเมริกาจุดเด่นคือความสามารถในการบินล่องหนต่อเรดาร์ทำให้สามารถเจาะเข้าไปยังพื้นที่ของศัตรูโดยไม่ถูกตรวจจับ ตั้งแต่เปิดตัวในช่วงต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บี สอง ถูกใช้งานในหลายภารกิจที่สำคัญและได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางในวงการทหาร โดยเฉพาะในเรื่องการทิ้งระเบิดที่มีความแม่นยำสูงและสามารถปฏิบัติการในพื้นที่เสี่ยง ประวัติการทิ้งระเบิดที่สำคัญของ บี สอง หนึ่ง สงครามโคโซโว หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นี่คือครั้งแรกที่ บี สอง ถูกใช้ในภารกิจทิ้งระเบิดจริงในสนามรบ ในปฏิบัติการ Allied Force ที่ยูโกสลาเวีย บี สอง ได้ทำการบินระยะไกลกว่า สามสิบ ชั่วโมงทิ้งระเบิดได้อย่างแม่นยำเพื่อโจมตีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญ เช่นสะพานและฐานทัพ ในช่วงสงครามนี้ บี สอง ทำภารกิจทิ้งระเบิดมากกว่า สี่สิบ ครั้งซึ่งถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพและความสามารถของเครื่องบินนี้ สอง สงครามอัฟกานิสถาน สองพันหนึ่ง ปัจจุบัน หลังเหตุการณ์เศษเก้าส่วนสิบเอ็ด บี สอง ถูกส่งไปยังพื้นที่อัฟกานิสถานเพื่อสนับสนุนปฏิบัติการต่อต้านกลุ่มผู้ก่อการร้าย บี สอง ทำการบินทิ้งระเบิดแบบแม่นยำต่อเป้าหมายในพื้นที่ภูเขาที่เข้าถึงยาก จำนวนครั้งประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้ง การบินในระยะไกลและความสามารถในการล่องหนทำให้ บี สอง เป็นเครื่องมือสำคัญในการโจมตีเป้าหมายที่สำคัญและซับซ้อน สาม สงครามอิรัก สองพันสาม ในปฏิบัติการ Iraqi Freedom บี สอง ถูกใช้เพื่อทำลายเป้าหมายสำคัญของกองกำลังอิรัก เช่นโรงงานอาวุธและศูนย์บัญชาการ บี สอง ทิ้งระเบิดหลายสิบครั้งในช่วงต้นของสงคราม เพื่อช่วยเปิดทางให้กับกองกำลังสัมพันธมิตร นี่ถือเป็นการแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของ บี สอง ในยุคสงครามสมัยใหม่ที่ต้องการความแม่นยำและการโจมตีแบบไม่เปิดเผยตำแหน่ง สี่ สงครามซีเรีย ตั้งแต่ สองพันสิบสี่ เป็นต้นมา บี สอง ถูกนำมาใช้ในการโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มรัฐอิสลาม ไอ เอส ไอ เอส และเป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับการก่อการร้าย การทิ้งระเบิดของ บี สอง ในพื้นที่นี้ยังคงมีการปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง เพื่อสกัดกั้นภัยคุกคามที่กำลังเพิ่มขึ้น แม้ว่าจำนวนครั้งจะไม่มากเท่าในสงครามก่อนหน้า แต่ความแม่นยำและเทคโนโลยีขั้นสูงของ บี สอง ช่วยให้ภารกิจประสบผลสำเร็จ สรุปจำนวนครั้งที่ บี สอง Spirit ทิ้งระเบิด สงครามโคโซโวมากกว่า สี่สิบ ครั้ง สงครามอัฟกานิสถานประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้ง สงครามอิรักหลายสิบครั้ง ราว สามสิบถึงสี่สิบ ครั้ง สงครามซีเรียและปฏิบัติการต่อต้านก่อการร้าย หลายครั้งอย่างต่อเนื่อง ไม่เปิดเผยตัวเลขชัดเจน รวมคร่าวๆแล้ว บี สอง Spirit ทิ้งระเบิดจริงในสนามรบประมาณ หนึ่งร้อย ครั้งขึ้นไปในช่วง ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา เหตุผลที่ทำให้ บี สอง เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดที่โดดเด่น ความสามารถในการล่องหนช่วยให้ บี สอง สามารถบินผ่านเขตป้องกันภัยของศัตรูโดยไม่ถูกตรวจจับ การออกแบบรูปร่างและใช้วัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์ทำให้ยากต่อการตรวจจับด้วยระบบเรดาร์ทั่วไป บี สอง ยังมีพิสัยบินไกลมากสามารถบินได้เกิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมน้ำมันทำให้ปฏิบัติการได้ไกลและต่อเนื่อง นอกจากทิ้งระเบิดแบบธรรมดาแล้ว บี สอง ยังสามารถติดตั้งระเบิดแบบแม่นยำสูง Precision Guided Munition และอาวุธนิวเคลียร์ได้ด้วย ความแพงของเครื่องบินลำนี้ประมาณ สองพัน ล้านดอลลาร์ต่อหนึ่งลำ ทำให้มีจำนวนไม่มากในกองทัพสหรัฐอเมริกา ประมาณ ยี่สิบ กว่าลำเท่านั้น บทสรุป บี สอง Spirit ไม่ใช่แค่เครื่องบินทิ้งระเบิดธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีและยุทธศาสตร์ทางทหารที่ล้ำสมัย จำนวนครั้งที่ บี สอง ได้ทิ้งระเบิดจริงแสดงให้เห็นถึงบทบาทที่สำคัญในสนามรบสมัยใหม่ แม้ว่าจะมีราคาสูงและจำนวนจำกัด แต่ความสามารถของมันช่วยให้กองทัพสหรัฐอเมริกา สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำและรวดเร็วโดยแทบไม่เสี่ยงต่อการถูกตรวจจับ เครื่องบินล่องหนลำนี้ยังคงเป็นหัวใจหลักในยุทธศาสตร์ทางอากาศของสหรัฐอเมริกา และ